ขณะที่ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ส่วนมากจะใช้เพลงของเมมเบอร์รุ่นใหม่ เป็นเรื่องความรักให้ดูสดใสเหมือนเฟชชี่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั้นก็ใช้เพลงของเด็กรุ่นใหม่ในความหมายของการสืบสานต่อ การเผชิญหน้า และในครั้งนี้เป็นความยากลำบากในการก้าวไปสู่ความฝัน กับเพลงของเมมเบอร์รุ่นที่ สี่ ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Shoujotachi Yo
もうすぐ夜明けが来る。夢の未来はこれから始まる。
Shoujotachi Yo นั้นเปิดด้วยการเป็นเพลงประกอบสารคดี เอ เค บี โฟร์ตี้เอท To Be Continued ภาพยนตร์สารคดีเรื่องแรกของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ซึ่งภาพยนตร์สารคดีเรื่องที่สองของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท The Show Must Go On เพลงประกอบก็คือ First Rabbit ที่เป็นเพลงรุ่นที่ สาม ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เช่นกัน โดยเพลงประกอบสารคดีนั้นก็ยังมีอีก สอง เพลง นั่นก็คือเพลง After Rain และ Ai no Sonsai ที่เกี่ยวกับความเข้มแข็งหลังหลั่งน้ำตา กับความเชื่อมั่นในความรัก และการมีอยู่ของผองเพื่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าทั้งสองเพลงนี้จะได้มีโอกาสแปลไหม เพราะว่าสองเพลงนี้ไม่ค่อยออกมาร้องมากเท่าสองเพลงก่อนหน้านี้ Shoujotachi Yo นั้นเป็นเพลงในออริจินัลอัลบั้มแรกของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท โคโคนิอิตะโคโตะ และมีเซนเตอร์คือทาคาชิมินามิและมาเอดะอาซึโกะ เนื้อเพลงเป็นสิ่งที่ Akimoto Yasushi อยากบอกถึงเหล่าเมมเบอร์ว่าภายในโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะเปล่งประกายได้ในทันที บทเพลงบอกเล่าเรื่องราวความยากลำบากของเหล่าเด็กสาว ก่อนจะไปถึงความฝัน เปรียบกับดวงดาวที่ส่องประกายแวววาวในท้องฟ้า ในหมู่ดาวนั้นยังมีดาวที่รอการเปล่งประกายอยู่ อาจจะเพราะไม่มีคนมองเห็นจากตรงที่ยืนอยู่ แสงส่องมาไม่ถึง หรือเมฆที่บังไว้ ซึ่งหมายถึงเหล่าเด็กสาวที่ดิ้นรนอยู่ตรงเวที และรอคอยโอกาสที่มาถึง พยายามเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผล เนื้อเพลงคอรัสของเพลงนี้ก็เลยเปรียบเสมือนข้อความที่อากิพีให้กำลังใจพวกเธอ ดังเนื้อเพลงที่ว่า เหล่าเด็กสาวเอ๋ย ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ จงทิ้งความโศกเศร้าเสียใจนี้ไป แล้ววิ่งไปด้วยพลังทั้งหมดที่คุณมี เหล่าเด็กสาวเอ๋ย ในช่วงเวลาที่มีปัญหา พวกเธอจะแข็งแกร่งขึ้น น้ำตาที่ไหลรินในวันนี้จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับพวกเธอ จงก้าวต่อไป พยายามเข้าด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งเมื่อ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ทำการร้องเพลงนี้ก็เหมือนเป็นการทำให้นึกถึงตัวเอง และในขณะเดียวกันยังเป็นการส่งกำลังใจให้แฟนๆอีกทอดหนึ่ง Shoujotachi Yo ด้วยการเป็นเพลงที่ปลุกใจ และมีทำนองที่สามารถเชียร์ไปด้วยสนุกสนาน ทำให้เพลงนี้แทบจะขาดไม่ได้เลยสำหรับคอนเสิร์ตของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท โดยส่วนมากจะปรากฏตัวเป็นเพลงในช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตเพื่อตอกย้ำตัวของพวกเธอเอง โดยวงน้องสาวนอกประเทศที่ได้แปลเพลง Shoujotachi Yo ก็มี เจ เค ที โฟร์ตี้เอท เอส ที โอ โฟร์ตี้เอท และ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท Team เอช เอช โดยที่ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท Team เอช เอช นั้นใช้เพลงนี้เป็นเพลงหลักของพวกเธอในซิงเกิลที่สามที่ปล่อยออกมาในปี สองพันสิบเก้า โดยของเมมเบอร์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั้น เมมเบอร์รุ่นที่สี่ทั้ง สิบเอ็ด คน เบอร์รี่ เอมมี่ เจนนี่ แอล มารีน มิชา เนเน่ ปามี่ แพท ซินดี้ และวาวา ก็อยู่ในเพลงนี้ทั้งหมด เหล่าเด็กสาวเหล่านี้ที่เข้ามาในช่วงเวลาที่วงกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ คงต้องเจอความยากลำบากมากมาย เพลงนี้จะกลายเป็นเพลงที่เธอรำลึกถึง แล้วใช้มันก้าวต่อไปในยุคใหม่ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท